นายสันติชัย ทับทิมเมือง กลุ่ม dp03 เลขที่ 8 ขอนำเสนอ แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนบ้านเหนือ วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านเหนือ พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา เกิดทักษะศตวรรษที่ 21 ให้โอกาสทางการศึกษาอย่างทั่วถึง และมีความเสมอภาค เต็มตามศักยภาพของผู้เรียน ส่งเสริมทักษะอาชีพ ทักษะชีวิต ควบคู่คุณธรรม นักเรียนปลอดภัย พัฒนาครูสู่มืออาชีพ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยชุมชนและองค์กรที่เกี่ยวข้องมีส่วนร่วม พันธกิจ 1. จัดหลักสูตรการศึกษาให้มีคุณภาพ และพัฒนาศักยภาพผู้เรียนให้ได้มาตรฐานการศึกษา 2. สร้างโอกาส ประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วนในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา 3. ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะอาชีพ และสามารถดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข 4. ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม ตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 5. สร้างมาตรการรักษาความปลอดภัยในสถานศึกษา 6. ส่งเสริมพัฒนาครูให้มีคุณภาพและประสิทธิภาพ 7. เสริมสร้างความตระหนักในคุณค่าของเศรษฐกิจพอเพียง 8. สร้างเครือข่ายความร่วมมือกับชุมชนและองค์กรที่เกี่ยวข้อง ระดมทุนพัฒนาคุณภาพการศึกษา เป้าประสงค์ 1. สถานศึกษาพัฒนาหลักสูตรและกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และเสริมสร้างความตระหนักในคุณค่าของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และการนำไปใช้ในการดำรงชีวิต 2. ผู้เรียนมีศักยภาพตามมาตรฐานการศึกษาที่โรงเรียนกำหนด 3. ประชากรวัยเรียนได้รับโอกาสในการศึกษาภาคบังคับ ตามสิทธิอย่างทั่วถึง 4. ผู้เรียนมีทักษะอาชีพ และสามารถดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข 5. ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม ตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 6. ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพ และสามารถจัดการศึกษาโดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย 7. สถานศึกษาพัฒนาสภาพแวดล้อม แหล่งเรียนรู้ สื่อและเทคโนโลยีนวัตกรรม ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ 8. สถานศึกษามีเครือข่ายความร่วมมือพัฒนาคุณภาพการศึกษา กลยุทธ์ของโรงเรียน กลยุทธ์ที่ 1 ยกระดับคุณภาพการศึกษาให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ 21 กลยุทธ์ที่ 2 เพิ่มโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษาให้กับประชากรวัยเรียนทุกคน กลยุทธ์ที่ 3 ส่งเสริมการจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีความปลอดภัยจากภัยทุกรูปแบบ กลยุทธ์ที่ 4 เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการศึกษา โครงการพัฒนาหลักสูตร โครงการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โครงการห้องเรียนดีมีคุณภาพ โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โครงการวัดผลและประเมินผลทางการศึกษา โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ทักษะชีวิตและพัฒนาอาชีพ โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย โครงการส่งเสริมพัฒนาการทั้ง 4 ด้านเด็กปฐมวัย โครงการห้องสมุดมีชีวิต โครงการพัฒนาครูสู่มืออาชีพ โครงการพัฒนาระบบงานกลุ่มบริหารงบประมาณ โครงการอาหารกลางวัน โครงการงานธุรการและสารบรรณ โครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ โครงการประชาสัมพันธ์ โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โครงการวันสำคัญ โครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และประชาธิปไตย โครงการสัมพันธ์ชุมชน โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง โครงการพัฒนาภูมิทัศน์และสภาพแวดล้อม โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โครงการส่งเสริมพัฒนาสื่อและเทคโนโลยี โครงการส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน อยู่ในแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา 2567 ของโรงเรียนบ้านเหนือ ขอจบการนำเสนอ ขอบคุณครับ